A few moments later.
ทุกคนเคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมราคาของแต่ละอย่างเนี่ยส่วนใหญ่ถึงต้องลงท้ายด้วยเลข 9 หรือการเสียค่าส่งทำไมเราถึงชอบเลือกส่งฟรีมากกว่าทั้งที่ราคาอาจจะแพงกว่าการเสียค่าส่งก็เป็นไปได้ ไปดูกันเลย สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกานต์ธิดาเลิศคอนสาร อยู่ชั้นม.4/8 เลขที่ 9 ค่ะ จากที่กล่าวไปต้นคลิปนะคะ เชื่อว่าทุกคนก็คงสงสัยเหมือนกันใช่ไหมล่ะคะว่าทำไมราคาของแต่ละอย่างเนี่ยถึงต้องลงท้ายด้วยเลข 9 ทำไมเราถึงไม่ลงท้ายด้วยเลข 0 ล่ะ จะได้ทอนเงินได้ง่ายๆ ยกตัวอย่างเช่นในเซเว่นหรือในแอปขายของออนไลน์ต่างๆ เช่นแอป Shopee จากที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ ทุกคนก็คงจะเห็นภาพกันมากขึ้นใช่ไหมล่ะคะว่า ในชีวิตประจำวันมีการตั้งราคาที่ลงท้ายด้วยเลข 9 อย่างหลากหลายกันมากขึ้น และรวมถึงการส่งฟรี เชื่อว่าทุกคนก็คงจะเลือกการส่งฟรีมากกว่าการเสียค่าส่งใช่ไหมล่ะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่า ชื่อคลิปว่าคณิตศาสตร์เกี่ยวกับหลักจิตวิทยานั้นเกี่ยวข้องอย่างไรกับเรื่องที่ยกตัวอย่างมาค่ะ ทุกคนเคยได้ยินจิตวิทยาเกี่ยวกับคณิตศาสตร์ไหมคะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อค่ะว่าคณิตศาสตร์เกี่ยวกับหลักจิตวิทยาจริงๆ โดยก่อนที่จิตวิทยาจะถูกยอมรับและเป็นวิชาอิสระของวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ แต่ก่อนนั้นนะคะ จิตวิทยาถูกกำเนิดขึ้นมาโดยวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ โดยมีพื้นฐานมาจากการสร้างแบบจำลองทางคณิตศาสตร์ และใช้ทฤษฎีเบื้องต้นของความน่าจะเป็นอีกด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นในศตวรรษที่ 17 นักวิทยาศาสตร์อย่างเคปเลอร์และกาลิเลโอ พวกเขาทั้งสองคนนะคะกำลังสืบสวนกฎแห่งกระบวนการทางจิตค่ะ ซึ่งสมัยนั้นนะคะ ทางจิตวิทยาเนี่ยยังไม่ได้ถูกยอมรับเป็นวิชาของวิทยาศาสตร์โดยตรง เขาทั้งสองนะคะจึงนำวิชาคณิตศาสตร์เข้ามาดัดแปลงกับหลักจิตวิทยาค่ะ เพื่อหาคำตอบ ตั้งแต่นั้นมานะคะ จิตวิทยาก็ถูกกำเนิดขึ้นมาโดยวิชาคณิตศาสตร์นั่นเองค่ะ เรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าค่ะว่าทำไมราคาส่วนใหญ่เนี่ยถึงต้องลงท้ายด้วยเลข 9 หรือทำไมส่วนใหญ่เราต้องเลือกส่งฟรีกัน เขาเรียกกลยุทธ์นี้ว่าการตั้งราคาขายแบบ odd pricing ค่ะ odd pricing นะคะคือการตั้งราคาขายแบบใช้หลักจิตวิทยาค่ะ โดยในปี 1997 มีนักวิจัยนะคะ เขาได้ทำการวิจัยเรื่องนี้ออกมาค่ะ โดยสื่อสิ่งพิมพ์ในเรื่อง Marketing Bulletin ค่ะ เขาได้บอกเอาไว้ว่า 60% ของการตั้งราคาขายตามสื่อต่างๆ จะมีการลงท้ายด้วยราคาที่เลข 9 ค่ะ ถ้าในทางหลักคณิตศาสตร์นะคะเราจะใช้เรื่องง่ายๆเลยค่ะ ก็คือหลักการเปรียบเทียบตัวเลขค่ะ ยกตัวอย่างเช่นราคา 199 บาทกับ 200 บาท เชื่อว่าทุกคนก็มีความเห็นที่ตรงกันใช่ไหมล่ะคะว่า 199 บาทนั้นมีราคาที่ถูกกว่า 200 บาทนั่นเองค่ะ หรือการเปรียบเทียบตัวเลขที่มีพยางค์ที่น้อยกว่า จะสามารถให้เห็นภาพได้ชัดกว่า ยกตัวอย่างเช่น 99 บาทกับ 100 บาท พยางค์ตัวเลขที่น้อยกว่าจะมีค่าที่ถูกกว่านั่นเองค่ะ หรือความเชื่อทางด้านศาสนาค่ะ ความเชื่อทางด้านศาสนานะคะ ก็จะเห็นว่าเลข 9 นั้นเป็นเลขที่มงคลนำพาชีวิตก้าวหน้า เลข 9 สามารถเป็นเลขที่นำพาทุกสิ่งทุกอย่างนำพาไปเจอแต่สิ่งที่ดีๆค่ะ ก็ความเชื่อทางเรื่องนี้นะคะ ก็สามารถสร้างความแรงดึงดูดใจในทางจิตวิทยาของคนเรา ให้เห็นว่าเลข 9 นั้นเป็นเลขที่ดีและเป็นเลขที่ถูกกว่านั่นเองค่ะ ดังนั้นจะเห็นได้ว่าการตั้งราคาด้วยเลข 9 นั้น ที่ราคาที่ลดลง 1 หน่วยหรือ 1 บาทนั้น สามารถสร้างแรงดึงดูดให้คนมาซื้อได้มากขึ้นถึง 2 เท่ากว่าเดิมค่ะ นั่นก็เป็นเพราะทางจิตวิทยาความดึงดูดด้วยเลข 9 และความเชื่อทางด้านศาสนาที่มาเกี่ยวข้องนั่นเองค่ะ เรามาพูดถึงเรื่องการเสียค่าส่งกันบ้างค่ะ การเสียค่าส่งนะคะ ก็จะใช้หลักการเดียวกับหลักการ odd pricing เลยค่ะ นั่นก็คือการสร้างความดึงดูดทางตัวเลขของราคาเหมือนกันค่ะ การเสียค่าส่งฟรีนะคะทำให้รู้ว่าเราต้องเสียราคานั้นแน่นอน ไม่มีการบวกราคาเพิ่มแน่นอนทำให้ผู้บริโภคนะคะ เห็นตรงกันว่า เฮ้ย มันถูกกว่านี่หว่า มันถูกกว่าเพราะว่าเราไม่ต้องเสียค่าส่งเพิ่มนั่นเองค่ะ มันเรียกว่ากลยุทธ์ทางการขายอีกระดับหนึ่งค่ะ โดยเราจะใช้คำว่าส่งฟรีเข้ามาช่วยในการขายนั่นเองค่ะ จากที่กล่าวมาข้างต้นนะคะ จะเห็นว่าหลักจิตวิทยานั้นเกี่ยวข้องกับวิชาคณิตศาสตร์จริงๆค่ะ และเรื่องที่ยกตัวอย่างมานะคะ เกี่ยวกับวิชาคณิตศาสตร์ในเรื่องของ 1 ที่เห็นได้ชัดเลยก็คือเรื่องของตัวเลขค่ะ 2 เรื่องของการเปรียบเทียบตัวเลข การเปรียบเทียบตัวเลขว่าอันไหนตัวเลขที่มีค่าน้อยกว่า และตัวเลขที่มีค่ามากกว่าค่ะ 3 คือการเปรียบเทียบความน่าจะเป็นของการซื้อขายค่ะ วิธีการตั้งราคาด้วยวิธีใดที่ทำให้การซื้อขายนั้น มีผู้บริโภคมาซื้อได้มากขึ้นค่ะ และเรื่องสุดท้ายนะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเรื่องของทฤษฎีจำนวนค่ะ เรื่องที่เกี่ยวกับตัวเลขนะคะ และสุดท้ายนี้ค่ะอยากจะบอกเอาไว้ว่า คณิตศาสตร์นั้นอยู่รอบตัวเรา แต่ใจเรานั้นไปอยู่รอบตัวเธอค่ะ ขอบคุณค่ะ